ออกมาออกมาออกมาเล่นหน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้านมาจะไปเล่นหน้าบ้านตรงนั้นข้างนอก
วิ่งออกมาก่อนตรง
ออกมาเล่นตรงถนนออกมาเล่นตรงถนน
ขึ้นมา
รับกูหน่อยรับกูหน่อย
ปืน
ฮัลโหลพีเตอร์ออกมาช่วยพี่ดิ
เพื่อนรถหน่อยเพื่อนรถเอาเพื่อนรถ
รับหน่อยรับหน่อย เตอร์ฟังเสียงพี่ปีเตอร์
พี่แบ็คพี่แบ็ค
แบ็คมา
ไอแปดขาวนะเอาไอแปดขาวก่อนได้ป่ะไอแปดขาวหน้าบ้านอ่ะ
แบ็ค
รับกูหน่อยรับกูหน่อยข้างหลังข้างหลังตรงภาพเลย
แบ็คกูว่าไทยคานก็มีนะมึงพร้อมแล้วพร้อมแล้วแบ็คแบ็ค แบ็ค
หน้าบ้าน
มึงอย่าเรียกปีเตอร์ดิมึงเรียกคนอื่นดิ เดินมาช่วยพี่ก่อน
แต่ล่วงหน้าบ้านอ่ะ
ให้ผมลงไปเล่นไหมหรือไง
ต่อสิบต่อสิบอ่ะเอามันดิไอ้เหี้ยชนมันมันก็ได้สัตว์ไม่ใช่แค่ยิงเว้ย
ค่อยๆก่อนได้โยค่อยๆแล้วเพื่อนเราหายไปไหนวะ
ตรงนะ หนูตรงนะ
อยู่หน้าห้องนะพี่จอย
เฮียพ่อมึงอ่ะไม่มีใครตามเลยเฮียห้าสิบอ่ะแต่ยิงหน้าบ้านไหวกันปะวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ใส่นาโน
นาโนแตก
ไปเลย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 
อยู่มีสิบคันปล่อยมันหลุดไปได้เฉยเลยเฮีย
เป็นไงสถานการณ์หน้าบ้านหน้าเข้าไหมเข้าก็สั่งเข้าเลย
ฮัลโหลมึง
ลงไปเล่นได้อยู่นะมันยิงเรายิงกดมันได้อยู่อ่ะสามตัวพี่
เออไปเลย
เอ้ยไม่สี่คนขอสี่คนขอสี่ชื่อพูดหน่อย
บีเอ็มความข้างบ้านบีเอ็มความข้างบ้านเห็นป่ะ
เนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้สี่คนคือระเบิดบ้านระเบิดด้วยไม่
มาเน็กเน็กเน็กหนึ่งนะมาเน็กหนึ่งเน็กหนึ่งนะ
ผมไม่มีผมไม่มีอะไรนะมันล็อกยังมันต้องล็อกก่อนใช่ป่ะถึงระเบิดได้อ่ะ
ใช่ต้องล็อกก่อน ก็เคลียร์ตัวตกหน้าบ้านก่อนก็ได้
มีชนตูดดิตา
พี่เห็นในตัวไอ้สีดำเปล่า
พร้อมยังสี่ห้าคนก็ลงยัดเลยลงยัดประตูเลย
มาหลังบ้านหลังบ้านมันเห็นเปล่าคันเดียวลงน้ำเยอะ
เป็นไงยัดได้ยังหรือไง
หน้าบ้านนะ
ข้างหน้าประเมินให้น้องมาหน่อยดิ
ไม่พี่ลงยัง
ผมตกพี่ผมตกผมตกอะโหล
ตกไหนตกไหน
ผมดับบอกด้วยพี่บอกแล้วบอก
เพื่อนตกหน้าบ้านนะ
ตกมามึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
พี่ปิ๊กเล่นเลยพี่ปิ๊กเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยลงหน่อยลงหน่อยลงยัดหน่อยลงยัดหน่อยลงยัดหน่อยมามามา
มาตามตัวข้างบ้าน
ยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
กูข้างบ้านกดให้กู
กดให้ก่อน
เล่นมองเล่นมองเล่นมองเล่น
เล่นไฟหน่อยปืนไฟ มึงเลี้ยงเพื่อนอะไรติวะมึงเลี้ยง มึงเลี้ยงหน้าบ้านดิมึงโตนเข้าหน้าบ้านดิปืนปืนมึงโตนเข้าหน้าบ้านดิกองเล่นดีวองสวยมา
มึงเห็นแชมเปี้ยนไหมเนี่ยมึงเห็นแชมเปี้ยนไหม
เพื่อนไหมเพื่อนไหม
ส่งมาถนนเพื่อน
เต่าไหนเต่ามาเต่ามาเต่ามา
มาข้างนอกเอาเพื่อนหน่อย
หลังบ้านพี่หลังบ้าน
ไม่ไม่หลังบ้านมึงวางพีกักบ้านไว้ก่อนดิทำบ้านเลยเลย
อยู่อยู่หลังบ้านเต่า
ไม่ต้องจับเยอะนะมึงสามคันออกมาจับที่เหลือมึงโฟกัสไฟไฟกลางไปนะ
กลางยิงพี
มาหน้าบ้านแล้วพี่เลนหน้าบ้าน
อีโวดิอีโวดิเต่าอีโวดิเต่า
เอ้ตรงกลาง
ให้หนูวางให้หนูวางให้
ออกนะกลางถนนกูวาง อี พี นะ
เฮ้ยเคลียร์ปืนบนรถหน่อยเต่าอีโวเต่าอีโวมาอีโวดิเต่า
มึงเห็นในหัวแดงไหมปืนในบ้าน
วางระเบิดที่เพื่อนตรงกลาง
คันนึง
เข้าไปวางระเบิดหน่อยเข้าไปวางระเบิดหน่อยเข้าไปวางระเบิดหน่อย
ลูกนึงอีกสามลูกอีกสามลูก
เข้าไปดันเอาระเบิดหน่อยเอาระเบิดหน่อยเอาระเบิดหน่อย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  จับอีโวหน่อยจับอีโวหน่อยเต๋าอีโวอีโวอีโวจะพังก็เต๋าอีโวตกอีโวตกฆ่าอีโวหน่อยมาฆ่าอีโวข้างหลังบ้านหน่อยเป๊ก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 
สีขาวอีโว
โดนระเบิดระวังโดนระเบิดเพื่อน
มาตวีปืนตวีปืนตวี
เต๋ากูฆ่ากันเต๋า
กลางถนน
เต๋ากดพี่นะเต๋า
หลังหลังใคร
เต๋ากดพี่หน่อย
หลังบ้านมาหน่อยทางซ้ายบ้านมันเต๋ามันชุบอยู่เต๋า
ไอเทลมาเล่นตรงมีเลสก่อนเดี๋ยว
โอ้กูโดนชนว่ะเต๋า
ไปเล่น
แต่สองหลังบนเขาฝั่งฝั่งนี้
ศพก่อนเดี๋ยวมันจะชุบนะตรงนั้นน่ะ
ปิ๊กปิ๊กหลังบ้านเราอีกปิ๊กปิ๊กหลังอีกสัตว์หลังสุดอีกปิ๊กหลังสุดตรงถนนน่ะเป้าตรงถนนยังไม่ตายนะ
ตาเพื่อนเราไปตาตา
ไปมาเพื่อนเอามึงเห็นไหม
เฮ้ยมันมาเพื่อนแล้วมาเพื่อนแล้วมันมาเพื่อนแล้ว
ไปกลางมาลงมาเล่นในไปกลางเฮ้ยไปไหนอ่ะ
หน้าบ้านมาเพิ่มเลยดิเส้นสองอ่ะอยู่ไหน
พี่ผมอยู่ข้างในบ้านกับพี่วองแล้วพี่ผมอยู่ข้างในบ้านกับพี่วองแล้วพี่
เฮ้ยดักมาดักมาดันมาดันมาดันมา
ตรงหน้าบ้านอ่ะมันชุบแล้วเนี่ย
ตัวระเบิดแล้ว
ระเบิดเพิ่มอีกได้ไหมระเบิดเพิ่มอีกได้ไหม
หลังบ้านนะปืนหลังบ้านที่สองไปไหนได้ยินกูไหมนี่
ขาวทีวีขวาเลยเว้ยมันมันกักเส้นทีวีขวา
ไหนมาลอน
กลับมาที่ถนนกลับมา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 
เฮ้ยดึงมาถือศพถือปืนหน่อยหลังบ้าน หลังบ้านมาถือศพถือปืนหน่อย
ประตูระเบิดนะเว้ยประตูระเบิดนะ
ถอยลงมาหน่อยเพื่อนข้างในข้างในไอโยโยถอยลงมาหน่อยโย มาคุยถือศพหน่อยถือศพหน่อยใจเย็น วอร์ไม่ลดเลย
ลงมาหน้าบ้านไอ้
แล้วเกิดในบ้านกู
เฮ้ยตรงหลังบ้านมีศพศพนึงมาถือ
ในบ้านแล้วประตูระเบิดแล้วไม่ใช่หรอ
อยากกันเติม
เข้ามาช่วยกูหน่อยดิกูอยู่ข้างในกันเล็ก
ดันเข้าไปดันเข้าไปในบ้านดันเข้าไปในบ้านถือศพดันเข้าไป ถือศพถือปืนดันเข้าไป ถือศพดันเข้าไป
ไปในบ้านเพื่อน
เป็นแล้วไปในบ้านไปในบ้านบ้าน
อี
ถือปืนเดินเข้าไป
เฮ้ยมึงเลิกบังดิ
เฮ้ย อี พี หมดเข้ามาเข้ามาเข้ามา อี พี หมดดันเข้ามา ดันเข้ามา อี พี หมดดันเข้ามา
เลดี้ดันเข้าไป
พี่ระเบิดยังไหมเนี่ย
มันพังรถมันพังไอ้อูรุตมันพัง
ระเบิดอีกเซนหนึ่งนะระเบิดอีกเซนหนึ่งใจเย็นนะ
แม่ดับแม่ตกตกตกลงข้างหน่อยสองคน
สอง
บ้านสามคนนะบ้านสามคน
เดี๋ยวกูซ้ำให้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 โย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 หลังเข้าหลังเข้าปิ๊ก
วิ่งวิ่งมันอย่าอย่าให้โดนแย่งส่งง่ายดิอย่าให้โดนแย่งส่งง่าย
ปิ๊กปิ๊กบูทพี่ได้ปิ๊ก
วิ่งชิงหน่อยศพวิ่งชิงหน่อย
ปิ๊กตายหน้าบ้านเอาหน่อย
ชิงหน่อยเพื่อน
ตายเพื่อนตายเอาศพนี้เอาศพเพื่อนหน่อย
ไอเคประมูลมันอ่ะยิงฟรีเลยเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหนตรงไหน
ไฟแล้วไฟแล้ว
สิบความมาสิบความเอาศพนี้
ไอ้มึงถือศพถือปืนแล้วมึง
เฮ้ยถือปืนนะเด้มึงถือปืนยิงให้เพื่อนหน่อย
ศพแล้วมึงถือปืนให้หมดดิ
ยิงหน้าบ้านนี้ยิงหัวขาวหน้าบ้านนี้ไอโยเปลี่ยนมาเชซ้ำดิโย ยิงเข้ามายิงข้างในกูบ้านกูหน่อยเนี่ยเห็นป่ะคนนึงเนี่ย
โยกดโยกด
หน้าบ้าน เอส สิบห้าหน้าบ้านไปรางรถไฟแล้ว
โดนโดนโดนเลยโดนโดนเลยมาจับมาดิ
กูเลยดิกูแพ้ละ
เพื่อนหน่อยดิในบ้านเนี่ย
เออใจเย็นระเบิด
เฮียมาแตงหลบดิ
ขับเข้าไปขับเข้าไปเพื่อนเพื่อน
ข้างบ้านฟรีเลยอ่ะ
ประตูระเบิดแล้วนะ
อาสิบดิอาสิบอ่ะมันยิงฟรี
เนี่ยไว้มือนะ
ดึงเหมยหน่อยดึงเหมยหน่อย
เข้าบ้านหน่อยตัวว่างอ่ะตัวว่างนะเข้าบ้านหน่อยถ้าแปดใครอ่ะจับมาผม
วงนอกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเห็นป่ะเขาอ่ะ
ปืนดันขึ้นมาหน่อยดันเข้ามาหน่อยดันเข้ามาหน่อย
พี่ใต้บ้านนะเพื่อน
เหี้ยเสียกับมาลอย
เยอะปืนมันเยอะยิงหน่อยมันใส่นะเนาะ
ดีนะเว้ย
ตรงบันไดนะตรงบันไดนะมึงไม่เห็นแก๊งตัวเองหรอ
ซ้ำมาเชได้ไหม
ลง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 
ยิงนี้กูซ้ำนะโยโยเปลี่ยนมาเชซ้ำนะโยเฮ้ยแพทระวังแพทแพทระวังแพทระวังยิงหัวแดงหน่อยแพทแพทยิงหัวแดงหน้าตู้หน่อย
มันชุบมันชุบหน้าบ้าน
เฮ้ยเพื่อนหน้าบ้านหายไปไหนหมดมันมาชุบหน้าบ้านหมดเลย
เพื่อนปืนวนหน่อยหลบดิหลบ
เฮ้ยมึงหลังบ้านมึงไม่ลง
ชุบหมดเลย
มันชุบหน้าบ้านเยอะ
มาเล่นหน้าบ้านหน่อยได้ไหมมันชุบหน้าบ้านเยอะว่ะ
ไม่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้หน้าบ้านมาผมเคลียร์ให้
พี่โยตายพี่โยตายพี่โยพี่โยพี่เล่น
เคลียร์ให้ผมหน่อยเคลียร์ให้ผมหน่อยเคลียร์ให้ผมหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย
ดึงศพมาดึงศพมา
มีนาโน
เลี้ยงเลี้ยงให้ทีตัวหน่อยเลี้ยงให้ตัวหน่อยเลี้ยงให้ผมหน่อยเลี้ยงให้ผมหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
มึงอย่าเล่นแบบนะ
พี่จอนช่วยผมหน่อยพี่จอน
ช่วยผมทีนี้
เฮ้ยเลี้ยงให้หน่อยเลี้ยงให้หน่อยเลี้ยงให้หน่อย
ข้างในเล่นหน้าบ้านข้างในเล่นหน้าบ้าน
ไอแพทนั้นตายแพท
ในบ้านในบ้านเพื่อนโดนนะเว้ย
ตัวชนตัวชนตัว
กลับมาก่อน
ในบ้านโดนนะพี่ในบ้านโดนนะต้องไปตัวในบ้านนะ
เฮ้ยเอารถเอารถได้เปล่ารถดันเข้ามาหน่อยปืน
ออกมาดิ
ข้างนอกเคลียร์ยังมันมันออกไม่ได้เออใจเย็น
มึงต้องมาช่วยดันมามึงดันมาได้ไหมน้องมาเลยขอคำสั่งเดียวไปดันเข้าไปช่วย
มามามาเอาศพทิ้งข้างนอกหน่อยศพทิ้งข้างนอกหน่อย
บอกให้มาเข้ามาดิมาเลย
มาเลยเข้ามา
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ดันเข้ามาดันเข้ามา
เข้าไปนอกบ้านดันเข้าไป
ไอ้ฮัลโหล
เข้าไปนะมีศพอ่ะมีศพไม่ต้องนะ
ศพไม่ต้อง
มีศพไม่ต้องดันเข้าไปนะเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
เอ้ยกูทำเอง
เฮ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้หลังบ้านแพทแพทดันเข้ามาเพื่อนปั่นนาโนดันไปเพื่อนแพท
ปืนรอบรอบด้วยนะเพื่อนหน่อยดิปืนรอบไปไหนหมด
ไอแพทให้กูได้ป่ะแพท
สองไอบอลไอบอลไอแบ็คไปไหนกลับมาหน้าบ้านอ่ะกลับมาให้หมด
อ่ะห้าสิบนะเว้ยอ่ะห้าสิบยิงฟรีนะ มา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 
บ้าด้วยเหรอวะ
ห้าสิบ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 
เฮ้ยดันเข้ามาหน่อยเปิดนาโนดันเข้ามาหน่อยดันเข้ามาหน่อยดันเข้ามาหน่อยดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาเอ้ยตัวหลุดปล่อยกูได้ป่ะตัวหลุดอ่ะ
มันเจ็บแล้วนะ
ไอ้กดนาโนดันเข้ามาดันเข้ามากดนาโนดันกดนาโนดัน
ดันไปอีกดันไปอีกพี่รูดันเข้าไปพี่รูหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเออเดี๋ยวกูซ้ำไม่นานให้กูซ้ำกูซ้ำ
ซ้ำหน้าบ้านหน่อยซ้ำหน้าบ้าน
เดี๋ยวกูเคลียร์ตัวหน้าบ้านให้ปล่อยกู
มาเลยมาเลย
กูโดนขันนะ
มาดิไอเล็ก
ยิงเบรกเข้ามายิงเบรก
กูปั๊มไม่ไม่ปั๊มขอปั๊มขอปั๊มไม่นึงเฮ้ยมันออกมาหน้าบ้านเดี๋ยวนะเลี้ยงให้หน่อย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 
เร็ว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 เบรกเบรกกูลงรถอ่ะ
ป่วยกากจัดเลย
มันมีบันไดนะ
วัดเปล่าวัดเปล่า
น้ำบอกให้หมดนะ
พันเปล่า
ไปหาซ่อมไปหาซ่อมหน่อย
กูตาย
สภาพตัวมึงยังตายอยู่เลยควายมานั่งบ่นเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
เพื่อนก่อนชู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 เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเจ๊
ควายอย่างโง่เลยเหี้ยควายโง่ขยะแกขยะไอ้เหี้ยมีเยอะกว่าก็ไม่ไหวนี่หว่าควายกูแพ้เองอ่ะ
ไม่เอากูนี่
เหี้ย
เฮ้ยมาหน้าบ้าน
เฮ้ยลึ่งลึ่งลึ่งไอ้เหี้ยนี่ลึ่งมาแย่งศพลึ่ง คือไปสัตว์ลึ่งเหรอ
อ๋อไอ้โย อ๋อไม่ดึงเพื่อนกันนะ โอ้
ควายเพื่อนตายเห็นเพื่อนป้าเพื่อนตาย
โอ้พี่ใจเฮีย
แก๊งควายเหี้ยตีไม่ชุบเพื่อนดิมีไอดีไม่ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอ็งไม่ดึงกันเลยเฮียทันเดอร์ ได้พิมพ์มาได้พิมพ์ไม่ได้ ไอ้เหี้ยกูงงที่หมายเลยหน้าบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยศพอยู่หน้าบ้านเนี่ยเออ สักทีเถอะออกมาเอาพวกกูหน่อยเถอะไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ยแพนเดอร์เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ไม่ดึงศพหน่อยวะ
มึงรีเพื่อนหน่อยโดนยิงปีโย มึงหาเพื่อนหน่อยมึงหาศพเพื่อนหน่อยอย่ามองอย่าวิ่งข้ามศพเพื่อน
มึงวิ่งข้ามน้ำเหี้ยอะไรวะหน้าบ้านเต็มเลย หน้าบ้านเพื่อนตายเต็มเลยเหี้ย
หน่อยเพื่อนยิง
มึงเข้าไปเอาทะลุไปเอาเพื่อนดิเพื่อนโดนกักอ่ะ
มึงเปลี่ยนปืนดิคนอื่นน่ะเปลี่ยนปืนดิมาเชกูก็มีไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนดิ
มึงเปลี่ยนเสร็จมึงฉีกดิฉีกฉีก
มานะมานะ
เพื่อนอย่า
ไปไหน
มึงเปลี่ยนปืนดิมึงเปลี่ยนปืนดิไอ้เหี้ยเล่นง่ายๆเนี่ยไอ้ควาย เล่นง่ายๆเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะไม่แทงหลังไปเลย
ไม่กูเล่นแล้วไอ้เหี้ยแต่ว่ามีคนเลี้ยงเว้ย เลี้ยงหน่อยเลี้ยงเพื่อนหน่อยเลี้ยงเพื่อนหน่อย
ถือปืนแล้วยิงรถให้เพื่อนถือปืนยิงรถให้เพื่อนเร็ว
หล่อมาแทงดำดำแดงหน่อยได้ป่ะ
ไม่ได้แล้วมึงเอามีดล้วงมาให้ได้
เห็นเป้าเลี้ยงให้เป่าดำหน่อยเลี้ยงให้เป่าดำหน่อยค่อยๆค่อย
ต้องกลาง
เรามีเรามี
พวกเรานะพี่พวกเรา
เรามียิงกูทำไมอ่ะ
แม่ผมไม่ได้
พี่แต่ยิงล้มไปสามแล้วไปซ้ำหน่อยดีหน้าบ้านน่ะ
ไอ้เออไอ้เหี้ยคนไม่ต้องพูด detail ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยกูทำให้หลบหลบไอ้หลบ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 
ลบออกเลยมึงให้ยศ
เฮ้ยมึงเลี้ยงตัวตัวบนมันยิงกูฟรีหรือว่าบนมันยิงกูฟรีเลยเพื่อนนะนงกูจะแตกเลี้ยงกูหน่อย
เพื่อนดีวอขาดเนี่ย
กูโดนซ้ำนะกูจะโดนซ้ำนะเลี้ยงกูยังไงกูโดนซ้ำนะ
พี่เลสหน่อย
หน้าบ้านเลยพี่หน้าบ้านเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงบนบ้านอยู่นะ
ปืนวงนอก
ตายตายศพไปเอาศพไปพี่จ่ายศพไป
รับหน่อยจอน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 รับหน่อยรับหน่อย
ฮะ
รับหน่อยรับรับ
ดึงศพมา
พี่คนมันมีน้อยคนมันมีน้อยหรอแล้วตรงนี้ทำไมเราไม่ถือกันทั้งหมดอะไอ้เหี้ย
ถือศพหน่อยปืน
กูงงใช่ไหมเลย
ใครว่างแล้วถือศพดี
ไอโยโยโยกูเข้า เอ้ย ไอโยกูเข้าไปไม่ได้นะโยนาโนกูหมดนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เออเย็นเย็น
แล้วเหรอ
หมดแล้วพี่กูปัดไปแล้วรอบสองไปแล้ว เราโดนกักอยู่ห้องไหนวะ
รวมอย่ารวม
ไอ้นึง
โอเคโอเค
<laughs> เนี่ยมึงถือศพ
มีชุบเอานะเว้ยมีระเบิดห้องกันไว้ยังอ่ะ
โอเค
ไม่ต้องมาชุบอนะวิ่งออกหน่อยนะวิ่งห่างกัน
มันอยู่ฝั่งรถไฟนะเพื่อนกระจายหน่อยกระจายหน่อย
มึงมึงมึงซ่อมรถได้แล้วมึงเคลียร์แล้วมึงเคลียร์ตัวนอกก่อนเนี่ยมึงเคลียร์ตัวตัวตัวห้าสิบตัวนอกก่อน
ไม่ระเบิดได้ไม่
เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเคลียร์ตัวนอกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีก
นะไอ้ถือศพคนหนึ่งหน่อย
ลูกแคน
รถลงนะรถลบ
ตายเลยห้าสิบจับตายเลย
เฮ้ยแล้วรถ รถ
ตรงพื้นใครมือว่างมาหากูใครมือว่างมาหากูเร็วเร็ว
ซ่อมรถหน่อยเพื่อนซ่อมรถหน่อย
มันมันใช้กี่ดอกระเบิดอ่ะ
ขึ้นรถหน่อย
ระเบิดมันใช้มันใช้สี่ใช้สองลูก
ไว้ก่อน
ขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถ
หน่อยเร็วก่อน
ก่อนกองกันกองกัน
ไม่มันมีมันมีเพื่อนที่เรามีอยู่
ลมนะเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยแป๊บนึงเทสแลกกูนะเว้ยเทสแลก
รถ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 ก่อนรถรถ
ขึ้นรถดิ
มีปืนแล้วอยู่บนพื้นเปล่าให้ไปพาวได้นะ
ขึ้นรถหน่อยเพื่อน
ไอ้รู้ไอ้รู้
ลบ มารับนี่
ไปพาหัวได้ใครไม่มี
ขึ้นรถไม่ได้
ไอ้ไอ้ศพหน้าบ้านมึงถอยมาอีก
รถพัง
ไอ้ศพหน้าบ้านสองศพมาถอยมาอีก
ใครมือว่างมาหากูก่อนเร็วๆเอาระเบิดให้มามามาเอา
มันมีกันอยู่ไอ้ตรงเนี้ยพวกเนี้ยมีกันอยู่
ว่าไงพี่เทใช้ไง
พี่เดชจะบุกแล้วบอกนะ
ไงเลสไงเลสเอาระเบิดให้เลสก็ได้
ไม่ได้ศพเลยนะตอนเนี้ย
เลข
ฮัลโหลปืนบนรถมึงมึงมึงอัด
เลขสิบห้า
มันยิงกูฟรีเพื่อน
เลขสิบห้า
เลขอะไร
สิบห้า
ไม่ได้ศพกองขนาด
ศพอย่ากองศพอย่ากองเลขสิบห้าเลขสิบห้า
แย่หน่อยดี
ฮัลโหลมาระเบิดกูหน่อยโย
ในบัตรเชิญงง
ว่าไงนะพี่
เออบัตรเชิญไม่มี มันไว
ผมได้ระเบิดแล้ว
หลังมึงโย
ไม่ผมได้แล้วได้ยินไหม
บอกว่ามีใครไม่มีระเบิดไหม
เทสแลกไอบอลเทสแลกไอบอล เทสแลกไอบอล
เทสแลกไอบอล
ไอ้ทันเดอร์มีระเบิดยังไปเอา
แล้ว
มาเอามาเอาไปมึงมึงมึงเตรียม
ปืนปืนปืนเซตอ่ะมึงต้องมึงต้องขับรถขึ้นไปเว้ยสุดท้ายแล้วมันวาง อี เอ็ม พี อยู่ดีข้างในอ่ะ
รถนะไปพา
ไอ้ปืน
เพื่อนพาไปพา
ใจเย็นนะ ไม่แต่ว่านะศพศพหน้าบ้านอ่ะมึงต้องออกมาอีกเลนนึงเว้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเล่นฟังฟังกูดีนะเอ้ยฟังกูก่อนใจเย็นใจเย็นพวกมึงใจเย็นฟังเงียบเงียบก่อนเลยคือพวกมึงอ่ะมันมันจะลงเซตสองเดี๋ยวเอาเอาพี่จอนเอาปีเตอร์แล้วก็เอาปืนเอาปืนสองคนนี้อยู่กับกูที่เหลือมึงเดี๋ยวมึงเตรียมดันขึ้นไปพร้อมกันทีเดียวแล้วก็ศพอ่ะมึงเห็นมึงเห็นกระจายใช่ปะมึงเอามากองตรงเอามากองตรงเนี้ยมากองตรงตรงแถวไม่ไม่ไม่กองนะเอาแยกแยกไว้ตรงเนี้ยตรงตรงถนนเนี้ย
ใครรถลบจะให้เผาอีก
ตรงถนนเนี้ยแยกแยกไว้ก่อนแยกแยกไว้ เออรู้แล้วรู้แล้ว
นั่งสี่อะพาเพื่อนไปพาว
ขึ้นพาไปพาเดี๋ยว
พออะไรพอ
งี้เอางี้เอางี้
พาหน่อยพี่พี่จอน
ไว้ซ่อมถนน
พาไปพาทีละคนเดี๋ยวมาจุก
ไม่ ฟังฟังก่อนอยากรู้ว่าศพอยู่ห้องไหน
สองน่าจะสองห้องหรือมั้ง
ซ้าย
มันเหลือกี่คนวะ
มันเหลือห้าสิบรอดไปคนเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จอนมึงเอ้ยโนโนโนเอ้ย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 ฟังดีๆฟังคำถามดีๆกูถามว่ามันเหลือกี่คนกูไม่ได้ถามว่ามันรอดไปกี่คนกูถามว่าข้างในอ่ะ
ห้องนอนเห็นสามคน
เห็นสาม
ไปแล้วที่เหลือมึงดันขึ้นไปตามที่กูบอกไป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 ไอพอลลี่พอลลี่ก็ถือปืนไว้ไก่แพทข้างล่างไว้ที่เหลือดันขึ้นไป
ฮัลโหลมึงฟังกูนะไม่ไม่มึงฟังก่อนมัน
ใครพาวรถใครพาวรถวะ
สี่คนนะเว้ยสี่คนนะ
ไอ้พึ่งนะใจเย็นนั้นใจเย็นนั้นใจเย็นนั้นใจเย็นอย่าเพิ่งพาวใจเย็นใจเย็นนะ วางวางวางไว้ก่อนใจเย็น
ไอเกมอยู่ไหน
ห้อง
ไม่วางแล้วไม่ต้อง
เออใจเย็นนะไอโยเพิ่งบวกนะถ้าบวกมึงวนก่อนนะอย่าเพิ่งบวกนะ
มาแล้วซ้ายมา
ยังไม่ต้องวางยังไม่ต้องวางรอห้องซ้ายเปิดเดี๋ยวไปรีเพื่อนก่อน
ต่อมึงต้องกูขึ้นไปด้วยป่ะไม่งั้นตัวบนน่าจะยิงกูฟรี
เออวันสี่ห้าศพ
พร้อมยังตัวพาวมายังตัวพาวมายัง
พี่รูกำลัง
กลับไปกำลังกำลังกลับไปพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ให้พี่รู้อยู่หลังบ้านแล้วมึงก็ไปเล่นมาข้างบนข้างบนเลยไม่มีคนสั่งนะ
เอาเนี่ย
ไม่มันมีเคอยู่ข้างบนอะ
อยู่บนบ้านนะระวัง
เรื่องเรื่อง
มึงต้องดูรถรถจากหลังบ้านเราดีนะ
เฮ้ยเอารถมาได้ปะ
ห่อมันห่อเรียกเคสมันห่อเรียกตลอว่ะใครกดเคส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โนโนโน ใจเย็นใจเย็นฮาคีมีใจเย็น
ฮัลโหลมันออกมาเปิดประตู
ไม่เป็นไรเพื่อนบอก
ที่เผารีบไปเลยเร็ว
ไปที่เผาที่ไปมึงเอารถไปจุ่มก็ได้นะเว้ยรถขึ้นแพงบนเลยเต่าเนี่ยเต่าพี่บอลลอนเนี่ย
มันไม่ออกมันไม่ออก
เต่าพี่บอลลอนเต่าพี่บอลลอนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยต้องขึ้นไปสามคันสี่คันเอาตัว
ขึ้นไม่ได้ดิขึ้นไม่ได้ดิตอนนี้เพื่อนชุบหมดอ่ะ
เอาคนเฉพาะกูเซตไว้อ่ะเพื่อนชุบออก็มีไม่ใช่หรอ
ขึ้นไปขึ้นไป
แล้วเกิดหมดแล้วพี่เลส
เออเออ
สองคนระเบิดสองคนวางสองคนวางสองคนวางเร็ว
รอรอรอ
คนเล่นมันเพื่อนกดหมดแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่าเอาศพไปใกล้กันมากนะมองดูช่วยดูศพกันไว้ปืน
ออกมาออกมาออก
ต้องวางอีกลูกหนึ่งนะ
เอ๊ะไอ้วงมันอยู่ในห้องแต่งตัวนะ
เต่าระวังตายนะมึงตายนะรถก็ตายนะ
ระเบิดอยู่บนรถก็ตายนะ
นอกบ้านนอกบ้านฟังฟังพอยที่ก่อนมันมี อาร์ ห้าสิบหลุดไปคันนึงมันต้องกลับมาป่วนมึงรอ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกพี่จอนล็อกไว้แล้วพี่ ผมเคลียร์ไว้แล้วเคลียร์ไว้แล้วเย็นเย็น
บนบ้านบอกเพื่อนเราไม่ต้องกดเคนะที่โดนห่อไม่ต้องกดเค
ขอไปนั่งกับประมูล
รอรอหน้าบ้านด้วยนะ
เอ้ยเงียบก่อนดิเดี๋ยวมานั่งกับประมูลประมูลอะไรของมึงเนี่ย ใช่เวลาไหมเนี่ยยังไม่เคลียร์เลย
ไอไอเซตที่ไปพาวอ่ะทิ้งศพตรงไหนไปเอามาถือที่เดิมเลย เดี๋ยวศพหาย
ถือปืนให้กูให้หมดเลยได้ป่ะข้างบนบ้านอ่ะ
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
วางโดนล้วงด้วยนะบนบ้านอ่ะไอบอลเทสแลกมึง
พี่เลยพี่ขึ้นมาเอามาฉีดได้ปะ
เทสแลกไอบอล
ไม่แข็งมันต้อง
เทสแลก
อะไรวะ
มีพี่โยอยู่พี่ฟ้า
มีโยอยู่ มันซ้ำแล้วมันขวางกัน
สาม สองหนึ่ง
ตาย
บนบ้าน รอมันออกรอมันออก
ระวังตายนะ
ไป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 เข้าไปไปปืนกดไว้ปืนกดไว้ปืนกดไว้
ยิงถงเข้าไปยิง
เอาเพื่อนตัวตัวที่มันห่อก่อนเดี๋ยวเพื่อนก่อนระวังระวังมีดระวังมีดไอ้ปิ๊กระวังหลังปิ๊ก
ยิงยิงยิงมึงมึงอย่าขึ้นไปใกล้ขนาดนั้นเออยิงช่วยกันยิง
ข้างบนมันพอหรือเปล่าข้างบนอ่ะ
เอาพี่พอพอ
เยอะอยู่นะพี่เยอะจัดเลย
เอ็นเอ้ย
อยู่ข้างในนะ
พอไหม
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้ก่อนมันนะ
เคพี่เคเห็นป่ะอยู่บนตู้พี่เค
เฮ้ยมามึงอย่าไปออกเลยข้างนอกเพื่อนกลับไปข้างในดิ
เตอร์เจอห้าสิบมัน
รัวตาม
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไอ้เหี้ย
มันขอหลังบ้านมาเลย
ยิงเพื่อนนาโนยิงฟรี
ยิงหน่อยข้างหลังอ่ะยิงไงยิงหน่อยเต่าเต่าเห็นไหมตัวหลุดเนี่ยเต่าคนนึงเนี่ย เดี๋ยวกูซ้ำให้ออกเลยออกเลยออกเลย
ฮัลโหลพี่จอนไม่ต้องตามสุดนะกันศพไว้ดีกว่า
กันศพด้วยมากันศพไว้ด้วย
ยิงให้หน่อยเต่ายิงให้หน่อยเต่ายิงข้างหน้านี่เต่าเต่า
ไป
ไก่แล้วว่าพี่จอนไอ้เหี้ย วนวน
ยังข้างในข้างในหมด
ไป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 
ไปไปออกมามาลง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 มาเพื่อนลงมาลงมาเอาศพออกนอกบ้านนะเอาศพ
แต่อย่ามารวมนะอย่ามารวมนะ
อย่ามารวมอย่ามารวม
กลับมาถือศพกลับมาถือศพถือศพ
มันอยู่ตรงกูพี่จอนข้างถนน
รถรถใครยังไม่ได้พาวไหมรถอ่ะ
หลุดนะเว้ยอีโวมันอยู่ไหนอะหาอีโว
เก่งตลอมานะตลอกับหมอมา
เออพี่มีมีมี
มีเบรกเอามีเบรกเอามีเบรกเอา
ลงพายพาวหน่อยดิ
ไปพารถไปพารถเอารถสี่ไปพาเพื่อนไปพา
ไม่ต้องรีบห่อเพื่อนใจเย็นอย่าเร่งตัวเอง
ผมซ่อมนาโน
ต้องเร่งตัวเองเพื่อนใจเย็น
ที่มาวะไอปีเตอร์อยู่ไหนอะ
วางชุบอ้อยเว็บแล้วนะ
เอ้ยพาพี่ไปพาพี่
ไม่ไม่ถือศพมานิกถือศพมาตกไป
ใครมีรถสี่พาเพื่อนไปพาเลยใครที่ไม่มีรถอ่ะ
ปีเตอร์โดนควันขึ้นแล้ว
ปีเตอร์มึงตามพี่จอนอยู่ปะเนี่ย
จอนเนี่ย
ที่พาวไม่ใช่
พาวทะเลทราย
ศพดิดูดิว่าศพเหลือไหมดูศพหน่อย
เอ้ย
ขอไปหน่อยได้ปะ
ฮัลโหลไปเซนนาโนไปมั้นะนาโนก็หมดเลย
เฮ้ย
พี่เลนอุ้มอุ้มเดี่ยวให้หมดเลยใช่ไหม
ไม่เดี่ยวไม่เดี่ยวไม่เดี่ยวขึ้นคู่ไปเลย
เลขอไปกับพี่เลได้ไหม
เยอะไปด้วยดิ
ไป
ไปกับใครได้บ้าง
ไม่ไม่เอาเป็นว่าพวกแบบพวกมั่นใจอุ้มคู่ไปเลยช่วยกันยิงเอาเอาคนที่แบบว่ากูเดี่ยวไป
เอาศพมาเดี๋ยวพอลลี่ห่อให้นะ
ศพเหลือนะ
เอ้ยมาเอาห่อมาเอาห่อ
ไปไกลแล้วนะ
ตัวตัวพาวมาหรือยัง
ให้ตามก็ตามเพื่อ
พอลลี่มีรถป่ะพอลลี่
ตั้งคำถามเยอะจังวะ
ใครไม่มีห่อมาเอาดิพี่รูใครไม่มีห่อมาหาพี่รู
เงียบแบบนึงไอ้อุ้มอุ้มเดี่ยวใครมือเปล่าเซ็ตกรุ๊ปปะกูแค่นั้นเองจบ
พร้อมยังรถอ่ะ
ขอเคสนิดดิพี่มีเพื่อนเราไปไปเซ็ต
ที่มาตรงนี้
เลยนาโนอยู่เลย
ใครไปเซ็ตนาโน วะ
มีรถพี่เลพี่เลมีรถปะ
บอลกลับไปด้วยเพื่อน
ไอ้ไม่มีนาโนเอาเอาส่งให้ผมได้นะ
มีใครเอาโนเทให้เพื่อนก่อนได้ปะ
แพ้แพ้แพ้มา
พี่แม็กมาพี่แม็กมาศพพี่มาค่ะ
ได้ได้
เห็นพี่ยัง
แต่พี่ใจนะไอเซโน
ตามนาโนห่อมาหาพี่นะ
เฮ้ยมึงเห็นป่ะข้างบนเขาน่ะไอ้เหี้ยบนพุ่มน่ะชุดชุดขาวอ่ะนั้นมันปะวะหรือใครวะ
ไม่คนมาดูแบบ
เหี้ยยิงแม่งดิสัตว์
ใคร
ไม่มีอะไรอีกบ้างอ่ะมาเอาพี่พอลลี่นะ
นี่สัตว์
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง มันมีอุ้ม
พี่เลมีรถไหม
ไม่มี
แม็กไหนอะ
ไม่มี
นี่รถหนูอยู่นี่มานี่มานี่
ไม่มีนะไม่มีเราแก๊งเดียว
เราแก๊งเดียวอ่ะยังแยกก็ได้นะแล้วช่วยกันเอาจัดตีมเหมือนเดิม
แต่หมอมันมาขอศพนะ
เออมามามา
ไม่เขาบอกว่าฮัลโหลเขาบอกหมดเวลาแล้วอะเด็ก
ห่อเลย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 
ไม่ต้องพี่ฟังนะ เราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลพี่หมอมาทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ห่อเลยห่อเลย
เอาไปขึ้นขอนั่งด้วยสองเทสเหล็กได้นะเว้ย
เออ
มึงมึงมาดิ
ไม่เอาคนเอาคนเม้มไปเม้มหน่อยดิเฮสแลกอ่ะใครมั่นใจดิเอาไปสองเคสดิ
ผมไม่มีไฟฟ้าไม่เป็นอ่ะผมไม่มีของเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอาเทสแลกไหมกูได้มั้ง
แหลกเล่นโคเคนได้เลยนะเพื่อน
เล่นขับก็ได้ที่
พี่เลแต่หนูต้องไปซ่อมนาโนนะ
กว่ารถของนี่อีกนะ
หยิบกล่องเอาพี่
ผมโดน
โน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 ลงโนโนลง
จบคุณวัด
ไปอันนั้นนะ
จบคุณรับหมูวัดโดนมา